ผมก็มาจากต่างจังหวัดนะครับ ผมมาจากสมุทรปราการ ขับมาอีกนิดนึงเป็นกรุงเทพซะแล้ว นะครับผมก็ขอบคุณมากๆขอบคุณทุกๆคนนะครับ ไม่ว่ามาจากที่ไหนก็เชื่อว่าทุกคนมาด้วยหัวใจใช่ไหมครับวันนี้นะครับ แล้วก็สิงโตก็ อยากจะขอบคุณทุกๆคนนะครับ สิงโตดีใจทุกครั้งที่เห็นทุกคนมาเชียร์อย่างนี้ แล้วก็เห็นรอยยิ้มของทุกๆคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยิ้มเล็กๆ ยิ้ม หวานๆหรืออะไรก็ช่างนะครับ ผมก็รู้สึกดีใจทุกครั้งนะครับที่เห็นรอยยิ้มแล้วก็ เห็นทุกคนมีความสุขนะครับ แฟนคลับเราทุกคนนะครับก็ คงรู้ว่าเวลาการอยู่ในเส้นทางสายนี้นะครับ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ บางทีเราก็เจออุปสรรคนะครับ เจอคนที่ไม่หวังดี เจอคนที่หวังผลประโยชน์อะไรมากมายนะครับ แต่ว่าผมก็ เวลาผมรู้สึกท้อนะผมก็รู้สึกว่า ผมดีใจที่ผมได้รับกำลังใจจากทุกๆคนนะครับ อาจจะเป็นกำลังใจ ที่ส่งมาเพียงน้อยนิด แต่ว่าสำหรับผมมันยิ่งใหญ่มากนะครับ อาจจะเป็นข้อความหรือจะเป็น สิ่งต่างๆ อะไรก็ช่างนะครับ ผมถือว่าความรักที่ทุกๆคนให้มาเป็นความรักที่บริสุทธิ์มากๆสำหรับผมนะครับ แล้วก็ถือว่าผมจะเจอ เรื่องราวต่างๆนะครับ แต่ผมก็ยังรู้ว่าผมยังมีกำลังใจจากทุกคนแบบนี้นะครับ นะก็ผมก็จะตั้งใจนะครับ เป็น ศิลปินที่ดีนะครับของแฟนคลับทุกๆคนนะครับ ของคนไทยของ ทุกๆคนทั่วประเทศด้วยนะครับไม่ว่าผมจะร้องเพลง ผมจะเป็นนักร้อง หรือผมจะเป็นดารานักแสดงอะไรก็ช่างนะครับ แต่ผมก็ยังจะเป็น ผมคนเดิมครับ เป็นสิงโตคนนี้ของทุกๆคนเหมือนเดิมนะครับ ครับผมก็ วันนี้ตื้นตันมากๆครับ บอกไม่ถูก อธิบายเป็นคำพูดไม่ถูกเลยนะครับวันนี้ เพราะว่า ไม่คิดว่าเรา ทุกๆคนจะมอบความรักสิงโตนานขนาดนี้ แล้วก็อยู่ด้วยกันแบบนี้นะครับ แล้วก็อยากให้เราอยู่ด้วยกันแบบนี้ตลอดไปนานๆนะครับ นะฮะแล้วก็ วันนี้สิงโตก็ มีเพลงครับ ที่จะมามอบให้กับทุกๆคนนะครับ เป็นเพลงที่ แทนความรู้สึกของสิงโต แล้วก็แทนคำขอบคุณถึงทุกๆคนนะครับ ขอบคุณพี่ๆที่จัดงานนี้ขึ้นมานะครับ ขอบคุณมากๆที่ ร่วมกันรู้ว่าทุกคนทำด้วยหัวใจนะครับ อาจจะเหนื่อยบ้าง อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้น แต่ว่าทุกคนก็ เอาความรักที่มีให้กับตัวสิงโตนะครับ ทำให้มันสำเร็จขึ้นมาได้นะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ อยากให้ทุกคนรักกันแบบนี้นานๆนะครับ
รักสิงไม่ได้รักกันอ่ะ
<laughs> อยากให้รักสิงโตแบบนี้ไปนานๆนะครับ แล้วก็วันนี้สิงโตมีเพลงนะครับหนึ่งเพลงมามอบให้กับทุกๆคนด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะจากกันแล้วก็ อยากให้ปกติเวลาสิงโตไปงานหรือขึ้นคอนเสิร์ตเนี่ยก่อนจะร้องเพลงต้องมีเสียงกรี๊ดนะ ครับเพลงนี้ผมขอมอบให้กับ กำลังใจของผมนะครับ ที่นี่ที่ที่ไม่ได้มาวันนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ทุกๆคนที่เชียร์ผม ตั้งแต่วันแรกนะครับ ถึงแม้ว่าวันนี้จะไม่ได้เชียร์แล้ว แต่ผมก็ขอบคุณเขาทุกคนทุกๆกำลังใจนะครับผมวันนี้ผมขอมอบเพลงนี้ อาจจะไม่วันนี้อาจจะไม่มี backing track นะครับไม่มี audio นะครับแต่วันนี้ผมขอร้องจากหัวใจให้ทุกคนแล้วกันนะครับ จากเมื่อวานที่ไม่มีสักครั้งที่ใครหันมามองที่ฉัน
คนหนึ่ง
แต่มีเธอเท่านั้นที่มาดูแลหัวใจ บอกว่าฉันสำคัญ อยากขอบคุณเธอสักครั้ง และอยากตอบแทนหัวใจที่เธอให้มา จากคนตัวเล็กๆ ที่บังเอิญเธอถ่อมตัวมาสนใจ อยากขอบคุณเธอสักครั้ง
และอยากตอบแทนถ้อยคำที่มันน้อยไป ไม่เพียงพอกับใจ
ที่ฉัน
ต้องการบอกเธอ
หากฉันมีสิ่งดีๆสักนิดที่พอให้ความสุขกับเธอ ก็จะยอมยกให้ทุกอย่างตอบแทนความใจดีที่เธอเคยมีให้กัน มีให้ฉันเรื่อยมา อยาก
ขอบคุณเธอสักครั้ง อยากตอบแทนหัวใจที่เธอให้มา จากคนตัวเล็กๆ ที่บังเอิญเธอถ่อมตัวมาสนใจ
อยากขอบคุณ
เธอสักครั้ง แม้อาจจะเป็นถ้อยคำที่มันน้อยไป ไม่เพียงพอกับใจ
ที่ฉันต้องการบอกเธอ บอกกับเธอได้เพียง ว่าฉันยังไม่เคยรู้สึกอย่างนี้เมื่อเจอใครๆ ฉันจะมีเธอเท่านั้น ฉันจะมีเธอเท่านั้นอยู่ภายในใจ อยากขอบ
คุณเธอ
เธอ
สักครั้ง
และอยากตอบแทน
หัวใจที่เธอให้มา จากคนตัวเล็กๆ ที่เธอบังเอิญเธอถ่อมตัวมาสนใจ อยากขอบคุณเธอสักครั้ง แม้อาจจะยังถ้อยคำที่ดูน้อยไป ไม่เพียงพอกับใจ
ที่ฉันต้องการบอกเธอ ที่ฉันต้องการบอกเธอ
รักสิงโต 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 รักสิงโต
ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้ผมก็มีของที่ระลึกนะครับ เล็กๆน้อยๆมามอบให้กับทุกคนด้วยนะครับ ผมรู้ว่าใช่ครับ เป็นหนังสือนะครับ ที่ผมอ่านแล้วผมก็ประทับใจนะครับ ผมก็เลยอยากจะมอบให้กับทุกคนนะครับ เก็บไว้เป็นที่ระลึกของงานวันครบรอบวันคล้ายวันเกิด 21 ปีนะครับ วันนี้วันที่ 2 เนาะ 2 มิถุนายน 2556 นะครับ เข้าสู่ Terminal แล้วผม
Terminal
เร็วนะ
Terminal
อ๋อ ได้ครับ ได้ครับ
เดี๋ยวช่วงมอบช่วงหนึ่งนะครับ
ได้ เดี๋ยวมอบ
เดี๋ยวแต่ช่วงนี้นะครับ ก็แต่ว่าน้องเนี่ยจะมีเพลงให้เราแล้ว เราจะมีเพลงที่ทำไมครับ ให้น้องด้วยนะครับ เดี๋ยวเชิญน้องนั่งก่อน เดี๋ยวเราจะมาฟังกันนะครับ ว่าเป็นเพลงอะไร
แฟนคลับเดอะสตาร์นี่ธรรมดาจริงๆ ต้องร้องเพลงได้ด้วยนะครับ
ไม่ใช่ พี่ออส พี่ออส